จ้า ใช่ แล้วเต่านั้นก็บอกกับกระต่ายว่า วิ่งวิ่งวิ่งกันไหม เอาว่าไง กระต่ายบอกว่าเจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอก เต่าบอกว่า สู้ได้สบายอยู่แล้ว ทำทำเหมือนมามีนะกระต่ายตัวใหญ่ ทำเหมือนมามีเร็ว แบบนี้ลูกกระต่ายตัวใหญ่ เต่าตัวเล็ก กระต่ายตัวใหญ่ ไอ้เต่าก็กินผักบุ้งยำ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  ทำเร็ว ยำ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  แล้วเต่าก็นอนหลับ เต่านอนหลับเร็ว แล้วกระต่ายก็โกรธแบบนี้ สวัสดีนะคะ อุ้ยทุกคนกดหัวใจให้น้องยูยูหน่อย ยูยูน่ารักมาก ยูจินจ๋ากระต่ายบอกว่าอะไร